หลายคนมันมาเม่นนะถ้ามึงรู้ไม่เก็บไว้ให้พ่อมึงซื้อรวยไปเลยนะเขามาเม่นนะครับก็ยังว่าบ่ฮู้นะครับ
นะคะ วันนี้คนมาเยอะนะคะท่านผู้ชม รอดูนะคะวันนี้ว่าอาจารย์จะ
กันฮู้ว่ามันออกหยังนี่ ทุกคนบ่ต้องซื้อดอกอาจารย์จะซื้อเองแล้วก็เอาเงินมาแจกโลดแม่นบ่ล่ะ
ปล่อยเลขธูปนะคะรอดูมืออาจารย์นะคะ เป็นวันแรกนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นะครับเนาะแล้วก็ เลขธูปเดี๋ยววันนี้จะยกเลยจำได้ไหมงวด91งวด91นั้นอาจารย์ให้เลขชุดไปมี91และเลขธูปเรา
อะไรยังบุญท่าน
519ซึ่งมันชนกัน
เชิญชวนเชิญชวนรับฟัง
อาจารย์ก็เลยบอกว่ามันชนกันขนาดนี้เขากับอาร์ตแมนนะครับปรากฏว่าเลขล่างออก91คิดว่าอาจารย์ก็ถือลอตเตอรี่75ใบนะครับน้องงวดนั้นแล้วฝันก็ดีได้งวดน่ะฝันเห็นหมูซื้อกุ้งก็ยังว่าอยู่นะครับ
มาจากอ่างทองเหรอคะ
บักกุ้งเน่าเก้าเนื้องนะคนบ้านไหนตียังดีเนาะผมนี่แล้วอ่ะ ย่างไปหาเมีย ไอ้ที่ซื้อเลข91เน่ฝันเห็นบักกุ้งมันเกี่ยวหยังกับ 91เขาว่า
แชร์ไปแชร์ไปนะคะท่านผู้ชม
ก็กุ้งเน่าเด้เนาะเคยเอิ่นมันยังสั้นก่อนเลขออกเลยว่าถ้าเลขออก91สีน้ำหาบักกุ้ง ปรากฏว่าออกอีหลีได้น้ำหามันเอาเงินใส่มือให้มัน5,000 บาทมือน่ะนะครับน้องงวดนี้กับฝันแล้วฝันว่าพี่น้อย
คนคือหลายแถมมือ
รูปปั้นแม่ยิ่งที่อยู่หน้าสำนักนะครับน้องเป็นคนต่างสำนักแล้วตายแล้วล่ะแล้วตายเมื่อ3
วันนี้คนเยอะมากค่ะ
ปีที่แล้วตอนตายนะอายุ46 ปีเท่านั้นนะครับอายุยังน้อยอยู่นะครับเนาะเป็นคนมอบปัจจัยก้อนแรก400,000 บาทให้มาซื้อที่ตรงนี้นะครับ ตอนนั้นอาจารย์รับจ้างกู้มันอยู่นี่นะครับมาที่นี่เรามาในฝันน่ะเรามายกมือสิ
จะล็อกรถระบบ จะล็อกรถไป
นะครับ แล้วในฝันน่ะเราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่4 เทือแล้วกะลดลงผมยางไปเบื้องจอน่ะลดลงจนเหลือ0ในฝันเราก็ตายอีกเทือนึงเป็นตายครั้งที่2นะครับผมก็เลยตีว่า402ผมเลยตีอย่างที่แล้วก็46คืออายุเรานะครับ
นะคะก็มีคนบูชานะคะปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชมจะเป็นรุ่นสอง แล้วก็ทำบุญด้วยนะคะมีซองขาว คน แห่มาทำบุญทุกวันนะคะเพราะว่าตัวเลขของอาจารย์เข้ารูด7นะคะ เนี่ยได้อยู่ว่าหันว่าสั่น
สาธุน้ำกันนะครับเด้อ
พี่น้องสาธุ ดีใจกับ ผู้ที่
ต่อบุญครับเพื่อนได้นะครับ
โชคดีนะคะ
เพื่อนก็ดีคือจังไรผู้จังไปถือกันนะครับก็น่าจะจำคำผมได้ล่ะซื้อยังก็ได้ให้มี7ล่ะเพื่อนก็สิไล่เอาเลยตั้งแต่07ไปหลายคนถามว่ามันได้กำไรมันก็ได้อยู่เด้อคันนี้เด่นนี่หลีนะครับเนาะ
ค่ะ
ไปที่ในฝันผมก็เลยตีเป็น40เพราะว่าหยังก็ยก4 นิ้วคนตายกับ0แล้วตายเทือที่2ผมก็เลยตี02เลยมันเป็นเลขที่มาของ420ในเลข3ตัวผมมันเลยไปออกเล่าได้มือน่ะ3ตัวเลยเห็นบ่นะครับแล้วก็
ค่ะ แตกเก้าสามตัวเลยนะคะ
เลขทูปมื้อนี้ ผมที่ผมบอกนี่ผมจะยกมือเอาอย่างเดียวผมจะบ่เว้านะครับ เฮากะท่องตามเด้อเอาเดี๋ยวเด้อคือก่อนคือไม่
เลขถูก
บ่
ท่องดังๆ
อ่ะ
ได้เว้าโดนก็ลืมนะครับเนาะอ่ะเบิ่งเด้อท่องตามเด้อ
เด้อ หาเบิ่งเด้อครับเด้อ
7 4
5 มันชนกัน
5
ได้แล้วครับ
บ่บัดนี้
7 4 5
745 นะครับ
แม่นเลขทูปเฮามันชนกันบ่ตำแหน่งที่ชนก็คือตัวที่สองคือ4 5นะครับเนาะโอ้ย
745 นะครับ เลขธูป เลขธูป
ถ้าที่หลงเบานะครับ
745ครับ
นะครับ
745นะครับ เลขธูปนะครับ
อันนี้ผมปล่อยเทื่อแรกเลยนะครับ
ปล่อยครั้งแรก ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ
มันมีอย่างมันมี 42 45 25 40เลขธูปเฮามันชนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับเฮาก็เห็นกันอยู่แล้วก็ฮู้อยู่ตัวว่าเฮาจะเล่นตัวใดบัดนี้คือก่อนขอเนี่ยผมไปบอกครูว่าผมขอคืองวด 91 ได้บ่
745 นะครับเลขธูป
ให้เลขธูปเนี่ยมันมาตรงกับเลขนี้พอเลขธูปเฮากำหนดบ่ได้เด้ว่าจุดแล้วมันสิได้เลขหยังแม่นบ่ล่ะนะครับเนาะ
ตรงกับชุดเต็มนะครับ 45
มันจังสิซื้อง่ายล่ะเลขมันจังสิน้อยลงนะครับอย่าคืองวดเมื่อกี้ธูปจะแนวอื่นเลขตะของกับแนวนึงจังสิซื้อหยังอะนะบัดนี้นี่ก็จุดแล้วลูกน้องเลยว่าไอ้เลขมันตรงกันนะครับก็ตรงกันตำแหน่งหนึ่งนะครับคือยังงวด91เลย งวด91ก็519เนาะมันก็ว่าตรง19ก็เลยจะเขาก็จะไปซื้อนี่แหละตอนพี่น้อยเสียนั่นแล้ว45ย่าง46กันล่ะมันก็อีตรงอายุเราอีกนะครับ ก็จะไปให้ไป ถ่ายคลิปปากพี่อ๋อเนี่ยเนอะ
ครับ
<laughs> ด่าข่อยซะเนาะ
ชุดเต็มนะครับเลขธูปมาแล้วนะครับ
นะครับมีช่องอัน YouTube ช่องใหญ่เพิ่นบ่ได้มานะครับเนาะร้อยปล่อยเลขธูปก่อนเรา
745 นะครับเลขธูปนะครับ
<laughs> นะครับเนาะ
ถือว่าโชคดีช่องหน่อยถือว่าโชคดีไปก่อนนะครับ
นั่นแหละ เลขธูปกับตัวนั่นแหละครับเฮาไปตัดเลนเอานะครับแต่ก็สิซื้อง่ายอยู่ดอก แต่ว่าปัญหาคือว่าซื้อได้บ่ส่ำนั้นล่ะ
475 นะครับ
อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับเลขธูป
นะครับ ส่วนตัวลอตเตอรี่ผม200ใบนะ 45
745นะครับ3 ตัวนะครับ3 ตัว 745
ชุดเต็มเลขธูปนะครับ
นะครับ เอามีไผถามหยังบ่เนาะคนหลายเดี๋ยวเนาะ
โอ้ย
เอาคือเท่ล่ะเจ้
<laughs>
ถือคัก
โอ้ย ถึงอันถึกเจ้าของแต่
สำหรับเลขธูปนะครับ
เลขเขาแล้วพี่น้อง
เก็บภาพอีกก็ได้แห้งหลายก็เก่าบัดนี้
745นะครับ
เลขเข้าแล้ว
ลืม
745นะครับ
ไม่ใช่ลืมล็อกไง
โชคๆมันๆเด้อครับ
ท้ายเนี่ยเจ้
พี่น้องค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับนี่เป็นชุดเต็มนะครับ
ยังไม่ได้ให้
รวมทั้งเลขธูปนะครับ
FC ดูก่อนแป๊บนึง
เลขธูป745 นะครับ 745 ชุดเต็ม
ตากล้องไปล็อกไปอยู่นะ แป๊บนึงแป๊บนึงพี่เดี๋ยวให้
42 45 25 40 นะครับ 3ตัว 425และ420เป็นชุดเต็มนะครับ
FC ดูแป๊บนึง นะคะท่านผู้ชม
745ครับ
เลขธูป745บอกแล้วนะครับ2ตัว3 ตัวสำหรับแนวทาง
745 ครับคุณสุภาพร
เปิดครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพาเฮ็ดพิธีเปิดดวงให้นะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่ก่อนเนาะครับเนาะไหว้ปู่เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเปิดดวงให้เปิดดวงนี่ก็คือผมทองเสร็จเขาคอหัวเสร็จเขา
รัฐบาลไทย
ลืมบอกปากกามานำเขียน
ยางออกได้เลยทั้งสองฝั่ง
ปล่อยครั้งแรกนะ
ลง
ส่วนการถ่ายรูป
ครับวันนี้
เขาเปิดดวงแล้วแล้วเขาก็ยางวนมาตั้งแถวสอง
งวดหนึ่งหันกันนั่นอยู่
เอาชุด
เขียน
แถวรอถ่ายรูปนะครับเนาะที่ถ่ายรูป
เต็มบอกคือ เลขถูก
ชุดเต็มเพิ่งเรียกถูกต้องชุดเต็มเลย
ก็ตั้งแถวกันก่อนเด้อครับเด้อ
อ๋อครับ
มันจังสีบ่จังสีเบิ่งแย่งกันนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะเปิดดวงให้เ
ครับพี่มาเรียน 745 ครับ
ถ้าเอาจะสะดวกกว่าจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
พราะว่าส่วนมากคนน่ะดวงบ่สมพงษ์ผม นั่งอยู่ในนี่
เฮ็ดบ่เป็น
ย่ามผมให้
เอานะคะอันนี้เป็นเลข
เขียนโลดจ้า
เขาก็ได้หน่อยนะไหม
ธูปนะคะท่านผู้ชม
เที่ยวก้อนกับหัวหน้าล่ะเขียนให้
ถือว่าบ่ถือเลยไปซ้ำย่ามผมให้ซุยเนี่ยซื้อดีดี
อันนี้ก็เป็นชุดเต็มนะคะของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
นะครับ เช่นงวดเมื่อกี้ผมให้ 76 แม่นบ่ล่ะ ซื้อมาคักละ76น่ะมันออก75เลขทูปเฮา 95มันออก 85 เห็นเนาะ
40 42โอ้มัน 25
บัดงวด91อันเขาได้หลายๆน่ะ
เลขธูป
ทั้งที่งวด91น่ะถ้าไผเบิ่งไลฟ์สด
745
แคปหน้าจอนะคะ
ผมมั่นใจแห้งเด้ ผมมีการซ้อมพร้อมมาล่าง91เฮ้เห็นว่าไผเบิ่งผมคิดว่ามันจะออกมันออกอีหลีผมก็เลยเป็นบ้ามื้อน่ะนะครับเนาะ
เป็นอยู่พวกกันคุณแม่ก็เป็นคือกัน
ครับว่า
เอ๊ะ
ผมนั่งอยู่ผมจมให้ปูว่ายังว่าให้เอาล่างก่อนนะผมว่าเพราะว่าผมว่าอยากได้บนในคลิปผมคิดว่าเลขมันว่าเขาผมก็เลยนั่งว่ายังว่าให้
ขอบคุณค่ะครับ
เสียง
เอาล่างก่อน
คุ้นๆตัวนี้
ได้ยินเสียงเขาห้อง
4 5
เอา
เก้าพะนะเก้าผมเลยหันหน้าไป
ลืมเหลียวเบิง
หนึ่งเอาไว้อย่างนี้แหละผมโดดแล้วเอ้ยบักไดดากูรอด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมไลฟ์สดรอแป๊บหนึ่งนะคะ
กะว่าให้เขาไว้หลายงวดนี้เขาก็น้ำได้อีกแล้ว
ทีละกล้องค่ะ
ถ้าเขาก็ได้ได้ว่าคักหรอกโอ้ ทางหมุนมันถือบ่อยได้เนี่ย
ค่ะ
แม่เสือแดงๆนะ
ถึกบ่อยมาทุกงวดเลย
เรื่องไม้แห่เรื่องมาฟ้อนนะครับ เพราะว่ารอบออก91อ่ะคนมาแห่กว่างเงาเป็นหมื่นหมดละครับมือนั้นนะครับ
เลข แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอค่ะ
กะบางคนก็ได้มาน้ำอยู่งานมือนั้นเนาะครับแล้วงวดนี้ก็เลยบ่ได้แห่เพราะว่ามันมาอยู่เจ็ดแต่ผมบ่ได้เป็นตัวจอของผมผมเลยบ่แห่ผมเลยบอกปูว่าขอแห่หลังปีใหม่นะปูเด้อมันยังสิเต้นแห้งๆได้เนาะ
ครับ <laughs> ฉลองมวลๆเนาะครับเนาะ
เนาะ แต่ร้องมวนๆ
ตรงถ่ายปีเก่า
อาจารย์บอกลวดก็ลวดเอาละเนาะประมาณท่อนตัว
เนี่ยแม่ถือทุกงวดอยู่แล้วอันนี้เรามาจากพูนตั้งสมัย
แม่นแล้ว
8 งวดติดตัวนี้น่ะ นะครับเนาะ ถามเราเบิ่งโหลดว่าเราถือน้ำดูบ่นะครับเราหลุดเราก็เลยถือทุกงวดนะครับ
ถือร้อยเดียวนุ่งหัน
ไม่ได้ผีเลยค่ะ
เตรียมอยู่เพราะว่าเจ้าของขาย
นี่แม่เราได้ร้อยเดียวลูกน้องผม
<laughs>
เลย
เอาตำรวจได้ยินอยู่เด้ดิ
โอ้
งวดอัน91ผมถามแต่ละคนนี่ถือเหมือนทุกคน ลังคนผมถามได้หลายบ่ได้หน่อยๆนึง150,000พะนะ ผู้ลังคนแต่งวดนั่นก็มีคนถือ1.3 ล้านบ่ครับสูงสุด 1.3
เอาเขียนแล้วบ่
ล้านนะครับ
บ่อันนี้
อ่ะ
นี่ซุ้มนี่5 บาทที่มันเต้นในคลิปน้ำผม
เลขถูก
10 บาท10 บาทได้
10 บาทอยู่ดิ
พัฒนาขึ้นแล้ว
พัฒนาขึ้นอยู่คนถามมาสูถือหลายแต่ว่าสูคือเต้นครับแท้อาจารย์คือบ่สำรวมนะครับผมบอกเลยผมบ่เป็นพระ แม่นมื้อนั้นผมบวชอยู่ผมถอดจีวรวีพ่อผมบอกคือครับ
ได้แม่ได้เอา
เก็บบ่เป็น
โอ้
เลขเข่าเนาะยังไงบ้างไหน
แม่แล้วก็ลงดีเบิดล่ะ
เลข งวดว่าเขาผมก็นั่งให้เบิ่งอยู่ได้ล่ะนะครับ เอาบ่มีไผถามอย่างเนาะมีไผถามอย่างอีกบ่ครับ จะได้เปิดดวงให้เพราะว่าคนหลายจะได้เดินทางกลับกันเนาะให้แน่มื้อนี้แต่มันหนาวสันดอกนะครับ แม่นครับเวลาปกติก็คือบ่ายสามครับ
อ่ะทายสองอันเลยไหมจ๊ะ
ใช่หรอบ่
ทายชุดเต็มทั้งเลขถูกเลย
ได้ครับได้ครับหยิบเอาได้เลยเด้อถูกไปอยู่หันล่ะครับ สาธุอ่ะผู้ใดถือเลขหลังปีใหม่เขาไม่แห่น้ำกันเนาะครับเนาะ
โอ้ยสาธุบ่ได้เห็นอย่างนี้อยากทอด
กะอย่าไปคิดอย่างไรครับเลขนี้เขามีหลุดครับหลักกะ
บ่ได้มาจักเทื่อใดมันอยู่ไกล
โอ้อนุโมทนาบุญนะครับเด้อ โอ้ได้รางวัลที่หาสองใบเป็นที่น้ำเป็น
โอ้ สาธุ สาธุ
สาธุ
อนุโมทนาบุญนะครับเด้อ
เอาพวกนั้นก็ได้ไปนั่งอยู่พุ่น
เห็นบ่เพิ่นกระดวงของเพิ่นหรอกครับวันนี้
เจ้าไปรีใส่
กะ
นั่นแหม่มาน้ำกันก็คือได้ไปนั่งแล้ว
ฝากอีกเรื่องหนึ่งครับสำหรับคนบ่มีดวงกลับไปบ้านเนี่ย
พุ่นคนละนั่ง มาทางคน
มันจะ
โอ้
นี้กันนั่น
มี
ยเข้าเจ้าเราเฝ้า
เข้าไปก่อนเด้อ
เขาไปเปิด YouTube
ไปนั่งเนาะเข้าไป
ครับ
ขึ้นเขาพิมพ์ว่า
ไหม
เอาไปรถแม่
บทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้
ไปทั้งหลังก็ได้
ให้เฮาสวดทุกคืนก่อนนอนนะครับกินข้าวอาบน้ำเสร็จสวดแล้วก็นอนเลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้ตัดกรรมสวดทุกมื้อตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อเลขออกเดี๋ยวเขาก็จะมีโชคนำอาจารย์เองนะครับเนาะเพราะว่าเขาก็ก่อกรรมไม่หลายได้ด่าลูกด่าผัวก็เป็นบาปเลยเด้น่ะนะครับเนาะ
โอ้ย
เว้าพื้นข้างเฮี้ยนกับบาปเด้จมใหม่ผู้นั้นผู้นี้เป็นบาปเหมือนนะครับ ได้ถ้าผู้ใดคันในเบื้องไล่สด เขาจะไล่สดวันที่29 3 ทุ่มให้เข้ามาสวดกับอาจารย์ก็ได้สวดอยู่เฮี้ยนไหนเฮี้ยนมันอยู่หน้าจอแล้วบ่แม่นขี่รถมาหา
สามทุ่มสามทุ่มเข้าใจอยู่ค่ะ
อาจารย์อยู่เฮี้ยนเด้นะครับ ครับข้างก้อนลูกศิษย์3
สามทุ่ม
ทุ่มมากันขี่รถมาหาอาจารย์เนาะโอ้ยสันเนาะ เมียข่อยเลยสิว่าผู้สาวมาหาสันเนาะ
โอ้ ย
มา3 ทุ่มเนาะสันเนาะนะครับสวดอยู่เฮี้ยนไหนเฮี้ยนมันเลยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะพาไหว้ปู่แล้วก็จะเปิดดวงให้
โดย
ส่วนจะถ่ายรูปก็จังมาตั้งแถวถ่ายรูปนะครับเนาะ
เอาคุณแม่ถึงเลขหรือบ่
นี่คุณแม่ถือเลขไงเนี่ยเราได้100เองแล้วอ่ะ มันหลายได้แม่นะ 100
เห็นอยู่เห็นอยู่เลยอยู่ในคลิปอยู่เรื่อย
แม่นครับแต่เห็นผมถ่ายรูปดูที่เห็นเล่านั่งอยู่หน้าตลอดนะครับ
ย้ำได้แม่ว่าไง ย้อนอยู่น้ำ
โอ้น้อยป่ะครับไม่ก็อยากอายให้น้อยเด้อ บ่ค่อยแม่นในช่วงนี้แต่ว่าก็
นอน
เอาเมื่อวานนี่เขาอยู่ได้อละอาจารย์
โอ้มือวานเขาอยู่เนาะโอ้ 64 โอ้
64 64 ครับ
เอา
ย
64 เนาะ
อยู่
ผมมันค่าเบื้องหนังอยู่ครับ
ให้เล่าก็ไปออกน้อยพร้อมได้หนึ่งหนึ่ง
อย่าได้เอาน้อยเด้อผู้ใดเล่นก็จังจดเด้อ
เขาฮอดเรียกที่ความ
นะคะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ฮานอยเลยนะคะ
อ่ะเตรียมสมุดประกาศจดไว้นะครับสำหรับสาวน้อยวันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณแก้วนะครับ
น้อยวันนี้รูด8 ครับ
วิ่ง8นะครับ
ในวันนี้นะครับรูด 8 นะครับ
รูด8 นะครับเม็ดเดียว8118
เม็ดเดียว
8118
ถ้าจะเขียนเม็ดเดียวมันขึ้นเม็ดมะม่วง
7118 นะครับ
ตัวสามคือเป็นอย่างนั้นเนาะ81แล้วก็87
87
8187
71
71
71
เอา85ก็ได้ครับตัวสุดท้าย
85นะครับ
85
มี 81 87แล้วก็85
เม็ดเดียว
3ตัวมี817กับ815นะครับน้อยวันนี้เด้อ
817 815 นะครับ
รูด8นะครับซื้ออะไรก็ได้ที่มี8นะครับ
เม็ดเดียว8118
ครับแมนมือวานเขาเข่า6ตีเนาะผมลืมครับผมไม่ได้เบิ้ง
ครับ ครับ
เมื่อวานเข้า64นะครับ
มันมาเป็นแล้วแม่
ฮานอยวันที่
81แม่
23 ธันวาคม
8
2566 นะครับ
87 71
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ใครที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะก็เป็น
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ฮานอยนะคะของ
เลขธูปอาจารย์
เดี๋ยวมีหอด
อาจารย์
ปล่อยมาแล้ว
ผีเลข
นะคะท่าน
นะครับ
ได้แม่เรา
ผู้ชม
3 ตัวนะครับ745
มาตรฐานครับ
โอ้ยบ่กล้าถือมา
นะครับ
เรามา
ดอก
745 สำหรับเลขธูปปู่องค์ดำนะครับ
ดูเรามาตั้งแต่งวดเมื่อ 02หมดเลยแม่ แม่นบ่เฮือ ถ้า02หมดเนาะช่วงนั้นเฮาก็ฮอตคักครับเฮามาดังคักๆกับงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ละขายหน้าขายตาไหล งวดนั้นทันบ่เขาเลขรูดกับบ่มานะครับ แต่ว่ากาปูที่ให้อยู่ดอก
เดี๋ยวให้ฮานอยไปเลยนะคะ วันนี้
โอ้ <laughs> ผมมาสิว่าเขาสำนักคุณละแม่ มันไปออกออมสินแห่งมั่นใจแล้วออมสินมาแล้ววะ
เนาะ ออมสินว่าออกอ้อยจ้อยเลย
โอ้ยเสียดายแห้งนะครับงวดนั้นบ่มีศูนย์ใน8ตัวนั่น
แคปหน้าจอเลยนะคะ
นะครับงวดนั้นกะแต่ว่า
อ่ะดูบรรยากาศสดๆนะครับ
เนี่ยเขาก็ยังมาอยู่ขนาดเขาบ่ถือเขาก็ยังบ่ได้ด่าอาจารย์
กูก็มาบ่บ่ด่าบ่ด่า
คือปูล้อคัดคน ผมก็อยากให้คนที่ศรัทธาครับถือเลขว่าถือกับมาเราอยากให้คนยังสี่ละถือนะครับเนาะซุ่มที่มันด่ากันคักกับนะครับ
บ่เคยสิว่า
โอ้บูชาปูบ่
โอ้
คือได้พากันบูชาปูเนี่ย
ปู่ องค์ดำบูชาอีกแล้วนะครับ
จังหวัดที่2 6 4นะครับเด้อ อันนี้ปูองค์ดำจำลองครับ
องค์ดำจำลอง
เขาก็ซื้ออยู่แล้วนะครับเนาะ
เฮ็ดแต่ใดแต่ไรเนาะ
ดีกว่าเขาไปเดาเอา
ฮานอยนะคะท่านผู้ชม
อาจารย์เดาให้นี่ เห็นงวดเมื่อกี้แม่นเฮาจอบ่แตกก็ยังว่ามี7ก็ยังว่าสำนั่นล่ะงวดนี้มี 4เอาลองเบิ่งว่าสิมี4บ่นะครับ
ซองฮานอย
คันบ่มีก็
ฮานอยนะครับ
บ่ฮู้คือกัน <laughs> บ่มีก็บ่มาสำนักอยู่2มื้อ
ครับ
<laughs> นะครับกะอย่าไปคิดอย่างไรครับบ่ถือกับพิษมีสำนั่นบ่ถืองวดนี้ก็เอางวดหน้าครับ แต่ผมคิดว่าปูเราสิให้อยู่นวดงวดนี้ด้วยความคิดส่วนตัวนะครับ อาจารย์ว่าไว้ว่า3 งวดนี่
บ่มีก็มาคือเก่าล่ะอาจารย์
อาจารย์จ่ายค่าน้ำมันในปีใหม่เนาะเฮาก็ได้มาก็คักแล้วคือ91 91นี่เฮาประกาศสักดาแล้วว่าเฮากลับมาอยู่นะครับงวดเมื่อกี้ก็มี7ตั้ง2โต งวดนี้ก็คือว่ามี4แล้วถามว่าผมมักหยัง มักที่มันส้นเลขธูปกับมักโตสุดท้ายคือ40เพราะว่าหยังล่ะก็ที่ฝันผมตี402อ่ะล่ะเพราะว่าหยัง ผมว่าผมฝันเห็นพี่น้อยแล้ว4จังสี่ล่ะคนตายมันศูนย์อยู่แล้วนะครับเอา2ใส่ได้เป็น402แล้วตายเดือนที่2ในฝันนะครับ
สำหรับคลิปนี้เฮงๆรวยๆ
ตามไหม
อาจารย์ฝันแม่นเด้
นะคะทั้งนอยแล้ว
อาจารย์นอตตี้วันนี้
มีบ้านไหนฝันเห็นบักกุ้งละ 491 คือผมมีผมนี่แหละผู้เดียวคือ
ก็เลขธูปนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยนะคะ